ของมาปีเป็นไง สี่ร้อย เออ
หกร้อยละ
รัตนโกสินทร์สองร้อยกว่า
น่าจะเป็นเป็นพันปีละ
เอออันนี้ก่อน อันนี้ก่อน
จำได้ผมเรียน
อืมอืม
อ่า ยุคพอยุคเดียวกัน ของก็จะมาทิศทางเดียวกัน
อดีตนั้นนะเคยอยู่บนต้น นะสูงถึงประมาณ สามสี่ เมตรเชียวนะครับ เรามาดูนะครับว่าหินศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างไรนะครับ ก้อนขนาดนี้เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ แล้วเชื่อแล้วไปอยู่บนต้นยางได้ยังไง อันนี้เป็นอะไรที่แปลกมากครับ อยากจะพิสูจน์ความแปลกนะครับแนะนำให้มาที่กู่พระพาชัย จังหวัด
เป็น
อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ใช้จัดพิธีเรียกว่าเป็นการอาบน้ำทิพย์นะครับอาบน้ำทิพย์เพื่อรักษาโรคแล้วก็นำน้ำนี้เป็นน้ำมวลสารนะครับที่ใช้จัดพิธีใน เรียกว่าสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับซึ่งบ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อที่พระนางนาคีนะครับซึ่งเป็นหลานของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเป็นผู้สร้างเมื่อเจ็ดร้อยปีที่แล้วนะครับ สวยงดงามมากนะครับวันนี้เราได้มาดูกันนะครับเรื่องนี้นะครับ ใครอยากจะมาเที่ยวชมนะครับต้องมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ต้องมาให้ถึงเนี่ยต้องมาที่นี่ด้วยเท่านั้นนะฮะเรียกว่าเป็นอาณาจักรที่มหัศจรรย์มากๆนะซึ่งมาเราเราไม่เคยรู้กันมาก่อนแล้วก็วันนี้เรามีโอกาสผมมีโอกาสได้มาเผยแพร่สิ่งนี้ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นบุญของเราที่ที่เราได้ทำตรงนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับมาเยี่ยมชมกันนะครับ